นื่องด้วยว่าตลอดทั้งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยคือด้วยความรู้สึกที่ว่าแบบเราโดนคนหาว่าคอนเทนต์หรือเปล่า
ครับ
อ่า
มาตลอดอาทิตย์บวกกับเรื่องผมรู้สึกว่าพอถ้าเราปล่อยมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอผ่านไปเดือนหนึ่งปุ๊บทุกอย่างมันจะ
มันจะเงียบไป
ซาไป
เงียบไปเลยอะไรเงี้ยแล้วด้วยเนื่องด้วยครั้งนี้ก็ต้องขออภัยด้วยตัวผมเลย ก็โทษผมได้เรื่องการเก็บของของผมนะครับแต่ว่าตัวผมเนี่ยต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยเก็บในบ้านของผมในบ้านไม่เท่าไหร่ผมเก็บในเซฟ
มีเซฟด้วยนะ
มีเซฟ
มีเซฟด้วย
อย่างที่ทุกคนเห็นนะคือเอกสารเนี่ยผมมีจริงๆแล้วคือผมเก็บในเซฟอย่างดีอีกชั้นเก็บในบ้านผมก็รู้สึกว่าอย่าโทษผมคนเดียวโทษโจรด้วยอะไรเงี้ย
โจรก็มากันไปเยอะไม่ได้มากันคนสองคน
ใช่ใช่ใช่
เราก็พยายามแล้วล่ะ
บ้านหลั งนี้โจรเคยขึ้นไหม
เคยครับผมเคย
ก็คือบ้านหลังนี้โจรเคยขึ้นแต่คราวนี้มันมีเซฟถูกต้องไหมลูก
นึก ใช่ใช่ครับผมปกติเนี่ยก็คือจะมีเซฟอยู่ทุกชั้นบ้านผมเนี่ยในทุกๆหลังเนี่ยก็จะมีเซฟหลายคนก็จะไม่เข้าใจว่าอะไรนะทำไมมันขึ้นนู่นขึ้นนี่จริงๆผมต้องบอกว่าถ้าคนใกล้ตัวผมอาจจะทราบว่าผมเนี่ยมีบ้านหลายหลัง
อืม
อ่า
บางทีเราอาจจะข้อผิดพลาดของเราคือเราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
ไม่ได้
อืม
อะไรขนาดนั้นใช่คือไปแต่คือไปแบบไม่ได้
ไปทุกบ้านนะว่าง่ายเหอะ
ไปไม่ได้ไปนอน
ไปอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยใช่ครับผมนะฮะ
ก็คือเอาง่ายๆอันนี้
แล้วตอนนี้งานหลักอยู่คูบอลถูกป่ะทำงานอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยนอนที่คูบอล
ก็คือหน้าที่ของเขาคืออาชีพของเขาคือไลฟ์ถูกต้องไหมตอนนี้อาชีพเขาไลฟ์ก็คือจะ
ใช่
ฮะ
ต้องไลฟ์ที่กุมอนแต่บ้านนี้มันอยู่โชคชัย4คือตัวเขาเองอ่ะเขาใช้วิธีอันตั้งแต่รู้จักเขามาตั้งแต่รู้จักตั้งแต่มันอายุ10
ครับผม ใช่ใช่
กว่าขวบเนี่ย
ครับ
วิธีเก็บเงินมันอาจจะไม่เหมือนพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
วิธีเก็บเงินมันคือการซื้อบ้าน
ดี
ครับใช่
เออ
แล้วมันก็ไล่
อย่างเงี้ย
ผมว่าถ้ามันขุดบ้านยกไปได้มันก็ไปด้วยแล้ว
<laughs> มันคงเอาไปด้วยนะ
แม้แต่ก๊อกน้ำมันยังเอาเลยครับรอบนี้จริงพี่
จริงเหรอฮะ
โอ้ห้องน้ำยังเอาเลยเหรอ
ตัวไอ้ก๊อกปล่อยน้ำช่วงนี้ผมก็อยากรู้สึกว่าคือตัวหลายหน่วยเนี่ยก็เข้ามาช่วยผมนะแล้วก็หลายหน่วยเนี่ยคือบอกผมว่ารอบนี้อย่างเงียบ
เออ
คือกรุณาแบบช่วยออกมาบอกด้วยเนื่องจากว่ามันมีอาวุธปืนด้วย
อ๋ออันนี้
อ่า
ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมเนี่ยสะสมเครื่องดนตรีเก่าไวโอลินเก่าที่อายุเป็นแบบ100-200
มันอันตรายอันตราย
ปีทั้งหมดแล้วก็
เขาบอกตัวหนึ่งก็คือ900,000อะไรอย่างงี้ป่ะ
คือหลายตัวมันมีทุกราคาพวกนี้ราคามันจะอยู่ที่แบบตามขึ้นไปอะไรเงี้ยส่วนก็อาวุธปืนก็หลายหลายกระบอกหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบถูกต้องทุกอย่างนะครับก็ผมตั้งใจเก็บมาเป็นมรดกต่อจากคนที่เขาดูแลมาตั้งแต่ผมอายุ23แล้วจนตอนนี้ผมก็32แล้วน้อย
ฮะ เออ
จะได้เข้าใจภาพตรงนั้น
เนี่ยเซฟโดนเจาะไปอย่างเงี้ย
อันนี้คือเซฟที่
อันนี้เป็นภาพ
ภาพที่
โดนเจาะ
เซฟที่
คนเจาะ
นะนี่
โดนเจาะ
ใช่เซฟโดนเจาะแล้วก็คือตอนนี้คือมีหน่วยงานเข้ามาจริงๆทั้งหมด
อันนี้จะได้เห็นชัดนี่ภาพนี้ดีกว่าโทษขออนุญาต นี่ เซฟนะเห็นใหญ่ๆโดนเจาะข้างหลังหมดเลย
ใช่
ข้างหลัง
ผมอาจจะเก็บแล้วดูแบบเหมือนดูเลอะเทอะแต่นี่คือไวโอลิน
เห็นไหม นั่นคือไวโอลินนะที่อายุเป็นร้อยปีโทษทีขอดู
ที่บอกว่าเป็นรอย
ตู้เซฟ
อันนี้หน่อย อันนี้คือกล่องที่เก็บปืนอยู่ในเซฟอันนี้อยู่ในเซฟนะนี่คือภาพที่เคยถ่ายไว้อยู่ในเซฟ
ใช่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 ถูกต้องถูกต้องทั้งหมดใช่ นี่ยังเป็นเกรด
เนี่ยลูกปืน
อยู่ในเซฟอย่างดี
เกรดเล็กๆอย่างเงี้ย
อ่ะปรากฏ
อันนี้จะได้เห็นชัดอ่ะ
เกรดเล็กๆสวยๆ
มันก็จะเป็นปืนอย่างเงี้ย
แกะลาย
ลูกปืนลูกปืน
มานี่
ปืนที่เขาสะสมกันปืนอ่ะ
นี่คือโบราณเห็นไหมมีรอยแกะสลักความสวยงามอย่างเดียวเลยเห็นไหม
ใช่ ผมเสียดายเงินสดเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
จริงเหรอเอาเงินสดเก็บไว้ด้วย
มีเงินสดด้วยเหรอ
<laughs> มีด้วยครับผมแต่ว่าคือผมเนี่ยบอกเลยว่าเครื่องดนตรีทุกอย่างเนี่ยผมไม่เป็นคนไม่หวงแล้วก็ไม่เป็นไรนี่ก็คือผมรู้สึกว่าเครื่องดนตรีเนี่ย
อืม โอ้เยอะนะปืน
จุดจบของมันเนี่ยมันจะไปอยู่พอมันผ่านหลายปีเนี่ยมันจะไปจบอยู่กับคนที่หนึ่งคนที่ซื้อไปคือคนไม่รู้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าคนไม่รู้แล้วคนพวกคุณก็สำหรับผมก็จะคิดแค่ว่าพวกคุณโชคดีไปหรือว่ามันไปอยู่กับเด็กที่แบบตั้งใจใช้มันจริงตั้งใจสะสมมันจริงผมก็ไม่รู้สึกเสียดายกับของพวกนี้แต่ด้วยพอมันเป็นอาวุธปืนเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่คุณซื้อเนี่ยคุณรู้แล้วว่าผิดกฎหมายแน่นอน
ค่ะ อืม
ถูก
แล้วก็คุณเอาไปครอบครองเนี่ยผมเลยรู้สึกว่า ใจผมเนี่ยที่ผมคิดนะผมก็แค่คิดว่า
ถ้าอยู่กับคนไม่ดีมันจะแย่ถูกไหม
ใช่แล้วโดยจำนวนมันเยอะด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเรารู้สึกว่าเราได้ออกมาพูดแล้วก็ขออภัยในการที่ว่าตัวผมก็ตั้งใจเก็บดีที่สุดแล้วนะผมย้ำนะบ้านมันอยู่ในบ้านผมมันอยู่ในเซฟที่ผมเก็บอย่างดีแต่ว่าวันหนึงมันถูกเจาะไปผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอย่างไรได้บ้างนะ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งคือเขาถูกเจาะเซฟจริงๆนะ
ใช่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 
เขาเก็บไว้ในเซฟนี้แล้วถูกเจาะเซฟแบบนี้จริงๆนะ
ก็คือปืนส่วนใหญ่ก็คือเอาให้เขาดูหน่อย
ครับคือผมเป็น
มันเป็นปืน
เนี่ยปืนโบราณเนี่ย
นิสัยเก็
เป็นปืนโบราณอ่ะ
จะชัดเป็นปืนโบราณ
บของแบบ
มันไม่ใช่แต่ปืนโบราณที่มันยิงคนตายไหม
ตายสิ
ถ้าโดนก็ตายดิพี่
มันก็ยังใช้ได้
มันเป็นปืนจริง
คนได้เหรอ
ได้ที่ซื้อไปเนี่ยผมมีสัจจะพอนะเพราะว่าผมไม่ว่าจะโดนยกบ้านกี่ครั้งโดนขโมยกี่ครั้งของเป็นกี่สิบล้านผมไม่เคย
เอาเรื่องเลย
ไม่เคยเอาเรื่องใครเลยผมรู้สึกว่าถ้าคุณเอาไปแล้วคุณหาวิธีอะไรก็ได้นะมาคืนผมซะผมจะไม่เอาเรื่องคุณแต่ใครที่เป็นคนงัดบ้านผมอ่ะมันก็ต้องดำเนินเรื่องตามกฎหมายไปเพราะว่าอย่างสิ่งแรกที่ผมรู้สึกว่าอย่างสองคนมันหลายกลุ่มมากๆนะครับที่เข้ามาสองคนแรกที่ผมบะได้ไปเห็นหน้าเขาเนี่ยความรู้สึกมันก็นี่แล้วผมก็ไม่รู้จะทำไงนะ กลุ่มแรกที่เข้าไปเนี่ยก็คือผมเข้าไปเห็นครั้งแรกเนี่ยคือ เป็น
คนคุ้นเคยเหรอ
ครอบครัวที่เราทั้งเลี้ยงไว้ทั้งอะไรไว้เนี่ยทีมงานยังรู้เลยว่าผมอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคือเป็นแบบเป็นเด็กเป็นพ่อแม่ลูกที่แบบเราเลี้ยงมาเป็นเด็กแถวๆนั้นอ่ะซึ่งมันก็เกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
คนใกล้ตัวนั่นแหละมันไม่ใช่คนไกลตัว
แต่ว่าคือผมรู้สึกว่าใช่มันมีอีกหลายกลุ่มมันมีอีกหลายกลุ่มมากมายเลย
คือหลายคนเข้าไปขโมยช่วยกันขโมยเหรอ
เนื่องจากว่าแค่กลุ่มแรกเนี่ยเราได้ถามเนี่ยบอกว่าใช้รถกระบะทึบเนี่ยเข้าไปหลายรอบเลยผมรู้สึกว่าว้าว
แล้วคนแถวนั้นเขาไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ด้วยอยู่ดีตรงข้ามบ้านผมเนี่ยมันเพิ่งล้างได้สักพักหนึ่งแล้วก็ฝั่งขวาก็เป็นบ้านร้างแล้วก็ด้วยความที่ว่าผมไปเนี่ยตอนหลังก็ต้องวิ่งเข้าโรงพักทุกวันทุกเวลาเนี่ยผมก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็พูดผมว่าอะไรรู้ป่ะเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงนะผมเห็นของบ้านคุณเนี่ยเข็นแล้วก็คนแถวเนี้ยบางคนก็ขอซื้อกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวให้เป็นการจัดการของเจ้าหน้าที่ต่างๆแล้วกันอะไรเงี้ย
ก็เห็นออกมาอย่างเงี้ย
โจรก็เห็นออกมาแล้วก็มีคนมาขอซื้อ
มันเหมือนเรื่องตลกเนี่ยแต่มันเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็แต่ว่าครั้งนี้ก็คือผมรู้สึกว่าการผิดพลาดผมก็คือด้วยผมก็ตั้งใจเก็บมันดีที่สุดแล้วนะแล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะอยู่กันมาทั้งชีวิตเนี่ยเคยเห็นผมออกมาพูดเรื่องพวกนี้ไหมของอะไรที่ผมไม่ควรโอ้อวดผมก็ไม่เคยโอ้อวดมันเลยผมเก็บมันอย่างดีเพื่อรักษามันให้ยาวที่สุดเท่าที่ชีวิตผมจะรักษาได้แต่ว่าถ้ามองเป็นเรื่องตลกคืออะไรรู้ไหมผมเนี่ยเข้าเพจเนี่ยใน Facebook อะนะก็ใน market เนี่ยคือ ใครขายโซนไวโอลินวิโอลาเชลโลฟลุตเก่าเครื่องดนตรีหรือเบ็ดตกปลารอบตกปลาเป็นร้อยชิ้นเนี่ยของผมทั้งนั้นอ่ะ
แล้วไม่ทวงคืนอ่ะ
เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของเขา
เรารู้ว่าเป็นของเรา
ใช่
เห็นก็รู้เลยเนี่ยจะบอกคนที่ได้ไปว่ายังไงของเราเนี่ยพวกเบ็ดตกปลาพวกไวโอลินพวกอุปกรณ์ดนตรีต่างๆ
ผมเนี่ยไม่ต้องการอะไรคืนเลยแต่อย่างน้อยถ้าสมมุติว่าบอกผมได้ว่าเพราะว่า1กลุ่ม10กลุ่มเนี่ยที่มันเอาของไปเกือบ100อย่าง
โจรเป็นกลุ่มเลยเหรอ
แต่อย่าลืมว่า ถ้าตามมันเจอสักกลุ่มมันก็ถึงกลุ่มอันนี้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันน่าจะกลุ่มเดียวกันแหละไม่ว่าจะคอยร้อนแอร์ก๊อกน้ำเซฟเจาะเซฟกลุ่มเอานู่นเอานี่เป็ดตกปลาเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมขอแค่ว่าคุณก็แค่บอกแบบให้ความร่วมมือในการบอกแล้วกันว่าคุณซื้อมาจากใคร
พี่ขออนุญาตถามหนึ่งคำถามบ้านไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอ
มีนี่ในรูปนี้ก็ยังมีผมจะบอกให้ว่าพวกนี้เขาไม่ได้แบบเดี๋ยวนี้คือเนื่องด้วยไอ้ตัวผมเนี่ยถ้าสัญญาณมันหลุดเนี่ยมันก็ไม่ได้บันทึกซ้ำซึ่งไปถึงเนี่ยเขาตัดไฟเขาอะไรเรียบร้อย
เขาตัดไฟเสร็จหมดแล้วมันฉลาดอยู่แล้ว
มันเตรียมตัวอยู่แล้ว
เลยไม่ได้ดูไม่ได้
ไม่มันแค่ตัดไฟตัดเน็ตมันก็รู้เรื่องมันง่ายจะ
เน็ตก็ดูไม่ได้ตัดไฟก็ดูไม่ได้แล้วเนื่องด้วยแบบบางทีผมความผิดพลาดผมคือบางทีเราแค่รู้สึกว่าสัญญาณมันหลุดแล้วก็
ไม่ได้สนใจ
มันบ้านเราแล้วเราแบบมีหลายบ้านที่ต้องดูแลเนี่ยก็อาจเป็นความผิดพลาดของเรา
ก็คือว่ามันแค่ดึง
ว่าเรื่องนี้บ้านผมแต่ละอย่างก็แต่ละหลังก็จะสะสมของไม่ซ้ำกันด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
ทางคดี
ใช่ครับผมก็สิ่งที่ผมกังวลที่สุดแล้วก็ปกติจะไม่ได้ค่อยได้ตามอะไรแต่ว่าเนื่องจากครั้งนี้มันเป็น อาวุธที่จำนวนเยอะแต่ว่าย้ำอีกทีนะครับถูกต้อง
ถูกต้อง
ตามกฎหมายทุกอย่าง
เอกสารครอบครองหมด
การดูแลเครื่องดนตรีเก่าเลยของผมเนี่ยมีเอกสารครอบครองทุกอย่างหรือว่าปืนก็มีทุกอย่างเหมือนกันก็นี่แหละมันเป็นความผิดพลาดของผมแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมไม่อยากให้มันกระจายไปเยอะถ้าผมเงียบผมรู้สึกว่า มันจะกระจายไปมากกว่านี้มากมายก็ถ้าเป็นโอกาสที่จะทำให้มันหยุดได้หรือไปถึงตัวคนที่ เข้าไปเจาะเซฟผมได้หรืออะไรก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับ
อยากได้คืนไหมปืน อยากได้คืนหรือว่ายังไง
คือปืนเนี่ยเนื่องด้วยทำไมผมรู้สึกนี่เนื่องจากว่าผมอะมีการตกลงกับคนขายหลายหลายกระบอกมันเป็นมรดกจากคุณพ่อคุณแม่เข้ามาคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตผมก็ตกลงว่าผมจะเก็บต่อและผมจะไม่ขายหลายคนที่รู้จักผมคือผมไม่เคยขายของแทบไม่เคยขายของเลยผมจะเก็บจนวันที่ผมแก่ตายแล้วมันจะเป็นอะไรมันก็เป็นของคนอื่นก็
เป็นสมบัติของชาติอะไรก็ว่าไปเอามาคืนหน่อยเนาะ
มันก็คือของ
ก็มาคืนผมพูดจริงนะสำหรับใครที่ซื้อไปโดยที่คุณรู้เนี่ยมาคืนผมซะผมไม่เอาเรื่องจริงแต่สำหรับคนที่มันต้องเป็นตามกระบวนการคนที่แก๊งที่เขามายกขึ้นบ้านอะไรหลายๆอย่างพวกคุณก็ต้องรับสิ่งที่
เพราะฉะนั้นตำรวจกำลังสืบอยู่
ใช่ครับ
เรากำลังรอผลจากตำรวจอยู่ว่าเป็นยังไง
คืนที่ไหนเอาไปวางไว้ที่เดิมไหมเราจะได้ไม่ต้องเห็นเจอกัน
ติดต่อ
ไหมเราจะได้มีวิธีเอาไปวางไว้ที่เดิมแล้วกันเอามาจากไหนวางตรงนั้นเนอะเราจะไม่เอาเรื่อง
ก็หาวิธีดูและการติดต่อผมมีสัจจะพอในคำพูดในบางเรื่องอะไรเงี้ย
เอาอย่างนี้บางคนก็มีกระแสโซเชียลว่าสร้างคอนเทนต์บอกว่า
ใจผมนะเป็นคนอื่นนะคงบอกอะไรรู้ไหมชีวิตผมเนี่ยข้อเดียวที่ผมพูด FC ผมจะรู้ผมจะชอบบอกแต่ว่าขอให้ทุกคนมีความสุขคำที่ผมพูดทุกวันขอให้ทุกคนมีความสุขมีความสุขกับผมทุกวันผมอยากจะพูดจริงๆนะใครที่คิดว่าผมสร้างคอนเทนต์ในทุกเรื่องหรือแม้แต่คนบอกว่าผมเผาบ้านตัวเองผมอยากจะบอกจริงๆเลยนะว่า ขอให้คุณได้มันเกิดกับชีวิตคุณกับครอบครัวคุณบ้างนะ
จะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่แต่สิ่งที่ผมจะบอกผมพูดเล่นนะครับไม่เป็นไรผมว่าผมรู้ว่าแต่ละคนมีความคิดที่แตกต่างกันแล้วก็ด้วยจำนวนของถ้าใครพอมารู้จักผมเนี่ยมันดูอาจจะดูเวอร์มันเยอะรวมทุกอย่างผมกล้าพูดมันคือพันชิ้นมันเป็นพันชิ้นจริงๆ
เพราะเฉพาะแอร์มันแกะไปพร้อมคอมมา6เครื่อง
ครับ
แอร์ไม่ใช่เครื่องเดียวนะ
เอาไปหมดเลยเหรอ
แอร์เอาไปทั้งหลังเลย
มันใช้เวลากี่วันวะเนี่ย
ก็เขาเข็นออกไปง่ายๆอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็งูแหละเขาบอกว่าเห็นงูไปแช่ในตู้เย็นเหรอ
ไม่คือมีคนว่าผมว่าโอ้ยไม่เนียนเลยเอาแอร์ออกหมดแต่ทำไมไม่เอาตู้เย็นไปด้วยคือด้วยตู้เย็นนั้นน่ะคือผมเลี้ยงงูมาหลายตัวแล้วงูแต่ละตัวเนี่ยมันถูกต้องนะครับมีใบอนุญาตทุกตัวการเลี้ยงแล้วคือด้วยอายุงูเนี่ยเขา15-16 ปีแล้วผิวของเขาเนี่ยเป็นผิวพิเศษทุกตัวผมก็เวลาเขาเสียชีวิตผมจะแช่ช่องฟรีซไว้เนื่องจากว่าเราจะเอาหนังพวกนี้ไปให้คนที่ชอบอนุรักษ์เครื่องดนตรีต่อไปทำเป็นหนังเครื่องดนตรีต่อใช่จะเป็นงี้มาตลอดครับผมก็มันเลยเหลือไว้
มันก็เลยไม่กล้าเอาไป
เพราะว่าไปถึงบ้านเนี่ยงูเน่าเหม็นแบบบ้านเหม็นมากตำรวจหน่วยอะไรที่เขาไปตามเขาอยู่ในบ้านไปแล้วก็
เพราะมันอยู่ในตู้เย็น
ใช่มันถูกตัดไฟ
หมดเลย
เพราะมันคือตัดไฟกล้องวงจรปิดก็
ตัดหมดเลยตัดคัทเอาท์ใหญ่ก็ลงหมดเลยตัดสายไฟไป
งูที่เก็บซากเอาไว้ในตู้เย็นก็เน่าหมดไง
ใช่ใช่ครับผม
บางคนก็บอกว่ายอดวิวยอดกระแสหลังๆมันเริ่ม drop ลงแล้วก็เลยมาสร้างกระแส
ต้องบอกก่อนว่าไม่มีประโยชน์ครับเนื่องจากอะไรรู้เปล่าเนื่องจากว่าเวลาผมมีเหตุการณ์อะไรในชีวิตอะไรพวกนี้สิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกเลยคือถ้าคุณไปสังเกตดีๆคุณดูดีๆนะผมยกเลิกงานทุกงานในเดือนนี้หมดและผมยกเลิกจริงใครรู้จักลูกค้าลูกค้าลองออกมาบอกได้เลยผมยกเลิกหมดเพราะผมไม่ต้องการให้ใครมาซื้อของเพราะความสงสารหรือใครมาดูใครมาตามมาอีเวนต์เพราะความสงสารผมจะไม่เคยใช้โอกาสนี้เลยผมจะไปเคลียร์ปัญหาของผมให้เสร็จก่อนแล้วผมค่อยทำงานในเดือนหน้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าครั้งนี้ก็รู้สึกก็ดีเหมือนกันได้ออกมาพูดมันเป็นความผิดพลาดของผมที่เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถ้าผมเงียบมันก็คงเงียบแล้วมันก็อาจจะกระจายไปในตลาดไหนไม่รู้มากมายไปอยู่กับเด็กห้าวไปอยู่กับในมือใครที่ไม่รู้อะไรเงี้ยถ้าเป็นโอกาสได้ออกมาหยุดมันได้ก็เป็นอะไรที่ดี
เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกว่าปืนไปอยู่ที่ใครอย่างแรกเลย มันได้หายไปจากบ้านแน็กไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
50 กระบอกคือเอกสาร
มากกว่าแต่ขอบอกว่านี้กัน
โอเคเอกส ในการครอบครองปืนอยู่ที่หมด
ถูกต้องหมดถ้าใครดูก็จะคืออันนี้ผ่านการตรวจสอบไม่ว่าเป็นตำรวจหน่วยอะไรทุกอย่างคือเข้าบ้าน
แต่วันนี้เราต้องยอมรับว่าปืนมันไม่ได้อยู่กับแน็กแล้ว
ไม่ได้อยู่สักกระบอกก็ไม่เหลือเลย
ก็คือยังมีตัวที่มันอยู่ไออีกอันนึงแต่ว่าก็คือน้อยมากส่วนจำนวนที่มันหายไปมันเยอะมากก็คือทั้งเนี่ยครับผม
อีกบ้าน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าก็ขออธิษฐานแต่ว่าอย่าให้เกิดอุบัติเหตุอะไรเลยอย่าให้เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายเลย
อย่าให้ไปอยู่ในมือคนไม่ดีอ่ะ
แต่ณวันนี้ถามจริงเถอะพอที่จะรู้หรือยังวันนี้อยากจะบอกสื่อมวลชนอยากจะบอกนักข่าวว่ายังไงอยากให้ช่วยกระจายข่าวว่ายังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่อยู่แถวในโซนบ้านผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางออกเนี่ยคานิว่า21 27 แล้วก็โชคชัย4ซอย18เนี่ยเพื่อผมรู้สึกว่าการจะขนของของผมไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น double bass เชลโลทุกอย่างมันใหญ่มากซึ่งผมว่าพวกคุณเนี่ยเห็นกันอยู่แล้วแหละถ้าสมมติเป็นมอไซค์อ่ะต้องเป็น100 ครั้งรถกระบะขนาดคนที่เราทราบเนี่ยยังเข้ามาเป็นหลายครั้งเลยกระบะทึบเนี่ยต้องเข้าหลายรอบมาก
เรารู้ด้วยเหรอว่ามีรถเข้ามาหลายรอบ
มีเนื่องด้วยจากว่าพอดีว่ามีตำรวจก็ได้รู้คนอยู่บ้างแต่เนื่องจากว่ามันมีหลายกลุ่มมากจริงๆก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ากลุ่มที่ได้อันนี้ไปจำนวนมากที่สุดคือกลุ่มไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าคนแถวนั้นใจดีผมก็ขออนุญาตรบกวนในแบบเวลาในชีวิตคุณหน่อยเผื่อใครแบบพอนึกออกภายใน2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่าใครมันแบกเครื่องดนตรีเอ๊ะวงดนตรีอะไรมันแบกออกแบกเข้าแปลกๆบ่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าก็เผื่อใครมีภาพมีอะไรของรถของอะไรเงี้ยก็แบบรบกวนขอข้อมูลที
ใครมีกล้อง
ผมไม่ได้เศร้าผมไม่มีร้องไห้แม้แต่น้ำตาหยดเดียวแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องออกมารับผิดชอบ
ห่วงเรื่องปืนอย่างเดียว
ใช่ใช่
อยู่ในมือคน
เพราะอย่างผมย้ำเลยเครื่องดนตรีที่ผมหาเป็น10 ปีราคาแพงกว่าปืนเป็น10 เท่า100 เท่าผมไม่ได้ต้องการคืนนะผมรู้สึกว่าถ้ามันไปอยู่กับเด็กที่ตั้งใจตีขิมตั้งใจสีไวโอลินเก็บคุณโชคดีแต่ว่าก็คือบอกผมหน่อยแล้วกันว่าคุณซื้อจากใครมาถ้าใครรู้สึกว่าได้อะไรถูกๆในช่วงนี้ในโซนนั้น
มันดีกว่าราคาดูแพงกว่าราคา
ผมไปดูเช็คก็บอกว่าเหมาจากบ้านฝรั่งมาผมบอกปวดกระบาล
ไม่มีฝรั่งไว้
นั่นแหละก็คือว่าถ้าสำหรับคนที่ได้เครื่องดนตรีไปผมไม่ได้ต้องการคืนจริงๆนะครับแล้วก็ผมรู้สึกแค่ว่าบอกผมหน่อยแล้วกันว่าหรือว่าให้แบบข้อมูลกับทางตำรวจก็ได้ว่าเฮ้ยได้มาจากคนนี้โซนนี้ให้ contact ติดต่อถ้าคุณบริสุทธิ์ใจมันไม่ต้องน่ากลัวอยู่แล้วผมไม่เอาเรื่องคนที่ไม่ได้ผิดอะไร
เลิกไหมสะสมเนี่ยเลิกไหม
เลิกครับผม
ไม่เอาแล้วนะ
เลิกสะสม
ไม่สะสมแล้วนะ
ไม่เอาแล้วครับ
สะสมบ้านเหมือนเดิมสะสมบ้านเหมือนเดิม
เก็บเงินสะสมเงิน
วันนี้โอเคขอบคุณมากขอให้
ขอบคุณพี่มดมากเลยนะครับเช่นกันผม
ขอให้ได้เจอนะ
พี่ทุกคนมากขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ด้วยนะครับผมใช่
ขอให้แน็กเจอเนาะ
ขอบคุณน้องแน็กมากๆจาก
ขอบคุณแน็กมากๆ
เก็บภาพไปดูพี่เลย
ครับเก็บไปดูโอ้นี่เห็นเด็กๆหล่อเต็มไปหมดเลย
ใช่เนี่ยเทรน young generation
นี่เดี๋ยวผมรอดูผมนี่ถามอายุแต่ละคนเพราะผมอิจฉามากเลยโชคดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเจอกันครับ